ภาพล่าสุด นีน่า กุลนัดดา อดีตพิธีกรดัง หลังหายหน้าใช้ชีวิตที่ชนบท อีกหนึ่งนักแสดงและพิธีกรสาวมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบ นั่นคือนีน่า กุลนัดดา ปัจฉิมสวัสดิ์ แอนเดอร์สัน เป็นลูกคนที่สามจากทั้งหมดห้าคนของพลตำรวจเอก กฤษ ปัจฉิมสวัสดิ์ กับวรรณา แสงจันทร์ทิพย์ อดีตนักแสดง มีพี่สาวและน้องชายร่วมบิดามารดาอย่างละสองคน โดยเธอเป็นน้องสาวต่างมารดาของกันอเนก ปัจฉิมสวัสดิ์ สามีของสาวินีปการะนัง และเป็นอาของกุลธิรา ปัจฉิมสวัสดิ์ ซึ่งเป็นนักข่าว และสิรินโสภิต ปัจฉิมสวัสดิ์ ผู้เข้าประกวดรายการเรียลลิตี้เดอะสตาร์ปีที่เก้า ทางชีวิตส่วนตัวเธอสมรสกับคริส แอนเดอร์สัน และยังไม่มีลูกด้วยกัน และนอกจากนี้เธอยังมีความสามารถในการเต้น โดยหลังจากหายหน้าหายตาไปนาน เธอมีโอกาสออกมาให้สัมภาษณ์ที่หายหน้าหายตาไปนาน เธอบอกว่าไม่ได้หายไปไหน สำหรับหน้าจอยังดูได้ยังมีรายการ ทำมา สิบสี่ ปีแล้ว ตอนนี้ไม่ค่อยได้รับงานในวงการ ไรที่พอทำได้ก็ทำ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเหนื่อย เราทำมาเยอะแล้ว สุขภาพก็ไม่ค่อยดีด้วย มันเลยเป็นปัญหาในการทำงานด้วย ส่วนเรื่องการมีทายาทนั้นเธอบอกว่าเราไปถามหมอก็ไม่สำเร็จ เพราะว่าเราเป็นคนที่ฮอร์โมนไม่ปกติ เมื่อก่อนเครียดด้วย เครียดเยอะ เคยทำกิฟครั้งเดียว ฝังตัวอ่อนแล้วอาการเหมือนคนท้อง แต่พอไปตรวจจริงๆไม่ท้อง เราก็ไม่อะไร พอกลับมาบ้านอารมณ์ถึงมาเราบอกกับสามีเราก็ร้องไห้ พอเขาเห็นเราร้องไห้เขาก็นั่งน้ำตาไหล กอดคอกันร้องไห้ เราก็ไม่ท้อ ไม่มีก็ไม่มี ไม่เป็นไร อาจจะทำอีกรอบหนึ่ง เราก็มีสวดมนต์บ้างขอให้เรื่องนี้ลงตัว โดยชีวิตบั้นปลายเธอบอกว่าที่กาญจนบุรีค่ะ แม่น้ำแควน้อยกำลังสร้างอยู่ เราก็ไม่ได้ทิ้งวงการ งานตรงนี้เรารักเสมอ ได้เรียนรู้มากมายเลย แต่ตอนนี้ของชีวิตเรารู้สึกอยากพัก อยากสงบ อยากไปอยู่ที่เงียบๆ ไปนั่งริมน้ำ ความรู้สึกของเราในตอนนี้ สามีเราก็ไปด้วยนางเห็นด้วยตามใจ สำหรับทางด้านประวัติการศึกษา นีน่า กุลนัดดา สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย ระดับปริญญาตรี เอกวาทวิทยา คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปริญญาโทด้านการละครจากวิทยาลัยเอเมอร์สันสหรัฐอเมริกา หากใครคิดถึงเธอก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ที่ ไอ จี ส่วนตัวของเธอเลย